พระเอกบวชศึกษาธรรมค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับเรื่องราวในครั้งนี้ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ กับพระเอกคนนี้หนุ่มอัค อัครรัตน์นิมิตชัยสำหรับเขาคนนี้แล้วนะคะ หลายท่านคงจะทราบดีอยู่ในวงการมาไม่ต่ำกว่า 10 ปีแล้วละค่ะ ฝากผลงานอย่างมากมายก็มีทั้งงานละครงานพิธีกร บทบาทการเป็นพิธีกรนักแสดงเนี่ยมีให้เห็นกันอยู่มากมายนะคะสำหรับเจ้าตัวกับล่าสุดนี้ ขออนุโมทนาบุญค่ะ เข้าพิธีอุปสมบทอย่างเรียบง่ายที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารภูเขาทอง โดยบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเรียบง่าย การบวชครั้งนี้นั้นนะคะ หนุ่มอักก็เผยว่าเป็นการบวชในครั้งที่2ตั้งใจจะทดแทนบุญคุณของคุณพระบิดามารดา และอุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษและเจ้ากรรมนายเวร ขณะนี้เจ้าตัวเองก็ได้รับฉายาทางธรรมว่าอัคคธรรมโม มีความหมายว่าผู้ที่ทำอันเป็นประเสริฐ ซึ่งในครั้งนี้หนุ่มอัคก็ใช้เวลาในการศึกษาพระธรรมเป็นระยะเวลา 14 วันค่ะ ทางทีมงานต้องขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ